อัจฉราพร ร่ายเหตุผล VNL 2025 ฟอร์มจะดีขึ้นกว่าปีก่อนๆตั้งเป้าโกยแต้มใน VNL ชิงแชมป์โลก เพียว อัจฉราพรคงยศหัวเสา volleyball หญิงไทยร่ายเหตุผล VNL 2025 ฟอร์มจะดีขึ้นกว่าปีก่อนๆตั้งเป้าโกยแต้มใน VNL ชิงแชมป์โลก วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 เพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสา volleyball หญิงไทยให้สัมภาษณ์กับรายการโฟนอินไซต์ทางช่องทีวีชแนลเกี่ยวกับโปรแกรมแข่งทีมชาติ 4 รายการที่รออยู่ประกอบด้วย volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 CV ลีก 2025 CV ลีกชิงแชมป์เอเชีย 2025 และชิงแชมป์โลก 2025 อัจฉราพรกล่าวว่า VNL 2025 เขาเปลี่ยนระบบใหม่ก็คือแข่งแล้วก็พัก1สัปดาห์หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะว่าอย่างปีก่อนๆมันจะแข่งแบบบางทียังพักไม่ถึง3วันก็จะต้องไปแข่งสัปดาห์ต่อไปแล้วก็คิดว่า VNL น่าจะดีขึ้นกว่าปีก่อนส่วน CV ลีกหนูก็มองว่ามันเป็นแมตช์ที่เราต้องเล่นทั้งเตรียมทีมเราเองแล้วก็เรียนรู้ทีมในอาเซียนด้วยกันเป็นการเตรียมทีมของเราไปในตัวก็ไม่ถึงกับบอลหนักมากแต่ก็เป็นแมตช์ที่ห้ามประมาทเป็นแมตช์ที่ทุกคนก็คาดหวังว่ายังไงเราก็ต้องชนะแล้วเราต้องทำผลงานให้ค่อนข้างที่จะดีด้วยมันคือความกดดันอีกรูปแบบหนึ่งมันก็เหมือนกับที่เราไปเล่นกับทีมใหญ่และทีมใหญ่มักจะกดดันกว่าเราเพราะว่าเขาเหนือกว่าเราเราต้องมาเรียนรู้ระบบเกมนานาชาติเพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปเล่นลีกอาชีพแต่ละลีกมีความแตกต่างกันจะไม่สามารถรวมตัวแล้วเล่นได้เลยเราต้องมาปรับจังหวะกันใหม่ส่วนชิงแชมป์โลกมันเป็นแมตช์ที่เก็บคะแนนอันดับโลกให้ได้มากที่สุดถ้าเราเข้ารอบ 16 ได้เราก็จะเก็บคะแนนได้เยอะขึ้นถ้าเราเข้ารอบ 8 ได้มันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีกับทีมเรา VNL ชิงแชมป์โลกเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดชิงแชมป์โลกก็น่าจะสนุกไทยเป็นเจ้าภาพเพราะปกติเราจะแข่งที่ต่างประเทศไม่เคยมีแข่งที่ไทยเลยไทยไม่เคยจัดชิงแชมป์โลกแล้วชิงแชมป์โลกมันเป็นแมตช์ที่สนุกทุกเกมต่อให้ทีมเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบแต่ทุกๆเกมมันมีโอกาสแพ้ชนะกันหมดซีเกมเล่นในบ้านเป็นอะไรที่ดีชอบแล้วก็อยากแข่งซีเกมในบ้านเพราะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาดูเพราะว่าตอนที่เป็นเด็กเคยดูซีเกมในทีวีก็เลยอยากให้พ่อแม่ได้มาดูที่สนามอยากให้โค้ชตั้งแต่ประถมมาดูเพราะตั้งแต่หนูแข่งมาแกยังไม่เคยมาดูที่สนามเลยอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ไม่ว่าจะแข่งในนามทีมชาติหรือในนามสโมสรทุกคนก็ยังส่งกำลังใจมาให้อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราไปนานๆนับตั้งแต่ปีนี้ไปมีแต่แมตช์ที่ค่อนข้างสำคัญเพราะเราต้องเก็บคะแนนเพื่อโอลิมปิก 2028